สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้สิพามาเบิ่งแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิ บ่ายพี่น้อง ประจำวันที่ ห้า สิงหาคมพี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจถ้าชอบ ก็กดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เพื่อที่สิบ่พลาดข้อมูลข่าวสาร เมื่อเอส เวลาลงคลิปใหม่ๆเราก็จะได้เห็นทันท่วงที่จะได้ มีกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง อ่าสำหรับ หวยหุ้น อ่ามื้อนี้ ก็แตกมาตั้งแต่อ่า ดาวโจนส์พี่น้องดาวโจนส์ก็แตก มา นี่เช้า อ่าก็แตกกระเด้งพี่น้อง อืม อ่าส่วนจีนเช้าหลุด อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่าน อ่าสำหรับ หวยนิเคอิตอนบ่าย อ่าแอดเพิ่งจะลงคลิป เมื่อวานเป็นคลิปแรก หุ้น นิเคอิรอบบ่ายลงเมื่อวานคลิปแรก ก็แตกพี่น้อง อ่า อันนี้คือหวยหุ้นนิเคอิ บ่ายเมื่อวันที่สี่สิงหาคมพี่น้อง ผลออกอ่ะ สองสองศูนย์สามศูนย์ เจาะ เจาะกระแตกพี่น้อง ศูนย์สองสองศูนย์ อ่าซ้ายวิ่งซ้ายลูดแอดฟันให้ตัวเดียวเน้นให้ตัวเดียวหากับศูนย์ เด้งบนล่างพี่น้อง อ่า อันนี้คือนิเคอิเช้าเอ้ยโทษ อ่านิเคอิ บ่ายพี่น้องวันที่สี่สิงหาคม อืมกระเด้ง มือนี่ก็เป็น มือสุดท้ายท้ายสุด ของอาทิตย์พี่น้องเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์อ่า หุ้น อาจจะเป็น หุ้นนี่เป็นหุ้นสุดท้ายสำหรับอาทิตย์นี้พี่น้องที่แอดจะได้ลงคลิป อ่าพอมื้ออื่นเสาร์อาทิตย์หวยหุ้นปิด อืม เฮาก็ กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เฮาก็มาเจอกันใหม่อ่าในวัน จันทร์หรืออาทิตย์หน้าสำหรับ อ่าหวยหุ้นพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็มาเบิ่งกันเลยหวยหุ้นนิเคอิ ตอนบ่าย หวยหุ้นนิเคอิบ่ายประจำวันที่ อ่าห้าสิงหาคมพี่น้องก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องเลขก็มี เข้ามีหลุดเป็นธรรมดาก็บ่ได้เข้าตลอด เฮาก็เบิ่งไว้เบิ่งเพื่อเป็น อ่าแนวทาง ถ้าเฮาชอบเฮาก็จั่งตามถ้าเฮาบ่ชอบเฮาก็ผ่าน เฮาก็เบิ่งไว้ เฮาสามารถพิจารณาได้พี่น้อง ว่าเฮาสิตามหรือบ่ตาม อันนี้ก็คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิบ่ายพี่น้อง อ่าชุดเจาะสองตัวบนล่างก็มีสี่ศูนย์ อ่ามีสี่หนึ่ง แล้วก็สี่สอง อ่าสี่สามพี่น้องแล้วกันเบิ้ลก็สี่สี่ อ่าสี่สี่แล้วก็สองสอง สำหรับสายรูดสายวิ่งก็สี่พี่น้อง อ่าก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง อ่าเลขก็มีเข้ามีหลุด อ่าแอดก็บ่ได้รับรองว่าอ่าเลขที่เข้าตลอด เฮาก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางถ้าเฮาชอบเฮาก็จั่งตาม ถ้าบ่ชอบเฮาก็ผ่านเฮาก็พิจารณาได้พี่น้อง อืมก็ขอให้สมาชิก อ่าโชคๆมั่นๆอ่าทุกคู่ทุกคนครับอ่าสวัสดีอ่าทุกท่าน